สุดยอด นิตยสารชื่อดัง MadameFigaro จำลิซ่ามาจากประเทศไทยได้ดีบอกแบบนี้ค่ะ ส่วนณเทศกาลโคเชล่าน้องลิซ่าสร้างเรื่องอีกแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตความปังค่ะณช่วงนี้กันสักนิดนึงค่ะ ล่าสุดเลยในช่วงดึกของวันนี้นะคะ ทางนิตยสาร MadameFigaro ค่ะ นิตยสารชื่อดัง ก็ลงรูปน้องลิซ่าที่ได้ขึ้นปกนิตยสารในครั้งนี้นะคะ แต่ไม่ได้เป็นรูปใหม่หน้าปกใหม่แต่อย่างใดค่ะ คืออยู่ๆก็มาลงรูปนี้นะคะ แล้วบอกว่าลิซ่าเธอมีเสน่ห์เฉพาะตัว และเธอรู้วิธีกับการแสดงบนเวทีที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง ความสวย ความสง่างาม จากประเทศไทยบ้านเกิดของเธอ มาจนถึงอยู่จุดสูงสุด ศิลปิน เคป๊อปจาก BLACKPINK ลิซ่าได้ใช้ชีวิตมากมาย ในส่วนของแฟนๆนี้ก็เข้าไปกดไลค์ไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ คืออารมณ์อยากลงอยากลงอวยลิซ่านะคะ ก็คือลงเลยละค่ะ ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ ณ ช่วงเทศกาลดนตรีโคเชล่าค่ะ สุดยิ่งใหญ่อลังการ ซึ่งสมาชิกนะคะได้ขึ้นแสดง headliner ค่ะ กลายเป็นศิลปินหญิงกลุ่มแรก K-ป๊อปนะคะ ที่สามารถขึ้นแสดงในเวทีนี้ได้ แถมน้องลิซ่าค่ะ ยังเป็นสาวน้อยคนไทย กลายเป็นศิลปินที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในโลกณช่วงโคเชล่าอีกด้วยล่ะค่ะ ก็ขึ้นเทรนด์อันดับที่หนึ่งไปทั่วโลก รวมถึงสื่อทั่วโลกต่างก็พูดถึงเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ น้องลิซ่าตอนนี้นะคะ ก็ได้กลายเป็นคนแรกที่มีแฮชแท็กที่เกี่ยวกับเทศกาลดนตรีโคเชล่านะคะ ถึง ห้าสิบ ล้านวิวนะคะ บน TikTok คือในระยะเวลาอันรวดเร็วเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ สำหรับการแสดงของ BLACKPINK ในวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ก็สร้างเรื่องก็จบไปแล้วนะคะ ก็เป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกค่ะ กับการแสดงที่ทรงพลัง และสมาชิกนะคะ ก็จะขึ้นแสดงอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้นะคะ เราก็มารอดูการแสดงกันต่อไปค่ะ เช่นเคยนะคะ ทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ